อาชีพอิสระรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน รับผลกระทบโควิดเป็นเวลา 3 เดือน มาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่ 2 หลังจากสถานการณ์ระบาดโควิด-19 ยังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องมีการปิดสถานที่ต่างๆ คณะรัฐมนตรีมีมติเยียวยาแรงงาน ลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยมีมติสนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน วิธีการขอรับความช่วยเหลือจะเป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงการคลังกำหนดต่อไปเบื้องต้น คาดว่าจะเริ่มลงทะเบียนได้ภายในวันที่ 28 มีนาคมนี้ ขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยาโควิด ลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com หรือยื่นคำร้องผ่านธนาคารของรัฐ ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธกส. อย่างไรก็ตามได้แนะนำให้ยื่นผ่านเว็บไซต์เพื่อลดการพบปะคนอื่นเพื่อเลี่ยงการติดต่อของโรคโควิด หลักฐานที่ต้องเตรียม 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ข้อมูลส่วนบุคคล 3. ข้อมูลนายจ้าง 4. รับเงินผ่านทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน บัญชีธนาคาร ยื่นคำร้องเหตุผลที่ขอการช่วยเหลือ หลังจากยื่นเอกสารได้รับเงินภายหลังจากยื่นเอกสาร 5 วัน โดยนำเงินเข้าพร้อมเพย์หรือโอนผ่านบัญชี อย่าลืมติดตามข่าวสารภายในวันที่ 28 มีนาคมอีกครั้งนะคะ